สวัสดีครับ Hose Doctor มาพบกับทุกท่านอีกแล้ว เคยได้ยินเรื่องราวของสายยางกันไฟลามบ้างไหมครับจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเจ๋งยังไง สายยางกันไฟลามคือสายยางที่แม้จะโดนไฟ แต่ก็สามารถดับไฟได้เองทันทีTOYOX เลยมีสินค้าใหม่ นั่นก็คือสายยางกันไฟลาม Flame Block Hybrid Hose ที่มีให้เลือกทั้งแบบมีฉนวนกันความร้อน และแบบธรรมดาไม่มีฉนวน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยครับว่า Flame Block Hybrid Hose ทนไฟได้ดีกว่าสายยางที่ไม่กันไฟลามแค่ไหน เริ่มจากการทดสอบที่ฉนวนกันความร้อน สิ่งแรกจะเห็นได้เลยว่าฉนวนกันความร้อนจะติดไฟเหมือนกันทั้งคู่ แต่ฉนวนกันไฟลามของ Flame Block Hybrid Hose ก็สามารถดับไฟได้เอง ไม่ลามไปที่อื่น ในขณะที่รุ่นไม่กันไฟลาม ไฟจะลามต่อไปเรื่อยๆ ต่อมาเราจะมาทดสอบที่ตัวสายยางกันไฟลามกัน โดยจะวางผ้าฝ้ายไว้ข้างล่าง เพื่อเป็นการทดสอบว่าเมื่อสายยางโดนไฟจนก่อให้เกิดประกายไฟแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อทดสอบจริง Flame Block Hybrid Hose จะดับไฟได้ทันที แต่สายยางที่ไม่กันไฟลาม ไฟยังลุกลามไปจนถึงผ้าฝ้าย สรุปง่ายๆ Flame Block Hybrid Hose ของTOYOXทนไฟได้อย่างเทพ ไม่ลามไฟไปที่อื่น ได้มาตรฐาน นอกจากมีคุณสมบัติกันไฟลามแล้ว ฉนวนกันความร้อน ยังสามารถรักษาความเย็นได้อีกด้วย ลองจินตนาการไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเราส่งน้ำในสายยาง 25 เมตร ที่อุณหภูมิ 20 องศา สายยางที่ไม่มีฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะทำให้อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้น 3.15% แต่ถ้าสายยางที่มีฉนวนกันความร้อน จะสามารถช่วยลดการเพิ่มของอุณหภูมิน้ำได้ถึง 1.30% ช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ดีกว่าครึ่งหนึ่งเลย ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง condense ได้อีกด้วยนะครับ สอบถามและสั่งซื้อสินค้า ติดต่อเข้ามาได้ที่ Line @toyox หรือเว็บไซต์ www.toyoxthai.com ได้เลยนะครับ